ร้านพระเครื่องคุณเบญ รับเช่าพระ รับจำนำพระ ทั้งพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางของขลัง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และสามารถดูพระเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ท่าพระจันทร์ .com ร้านพระเครื่องคุณเบญ และที่ Facebook และ YouTube ช่องพระเครื่องคุณเบญ และสามารถแอดไลน์มาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เหรียญกลมหลังยันดวง หลวงพ่อโอดวัดจันเสนจังหวัดนครสวรรค์ ปี 2513 รุ่นเสาห้า เนื้ออัลปาก้า พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดี เหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคร่วมปลุกเสก เนื้ออัลปาก้าสภาพสวย เหรียญรุ่นนี้ถือเป็นเหรียญรุ่นที่ 4 ของหลวงพ่อโอด ซึ่งสร้างอยู่2เนื้อคือ เนื้ออัลปาก้าและเนื้อทองแดง เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์ทางด้านแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรีเป็นที่เลื่องลือ พิธีพุทธาภิเษกจัดขึ้นในวันเสาร์5ขึ้น5ค่ำเดือน 5 ของปี 2513 โดยนิมนต์พระเกจิอาจารย์มานั่งปลกปลุกเสกจำนวนมาก โดยมีเรื่องที่น่าแปลกคือหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ปกติท่านจะไม่ค่อยไปนั่งปลกปลุกเสกนอกวัดเลย ไม่ว่าใครจะมานิมนต์ แต่งานนี้ท่านกลับมานั่งร่วมปลกปลุกเสกด้วย ซึ่งน่าจะมาจากหลวงพ่อโอดท่านเป็นศิษย์ที่หลวงพ่อพรหมท่านรักและเมตตามากนั่นเอง หลังจากเสร็จพิธีแล้ว หลวงพ่อพรหมได้ออกมานอกพระอุโบสถแล้วร้องประกาศว่า ใครมีปืนบ้างลองยิงข้ามหลังคาโบสถ์ดูที หรือถ้ายิงออกอ้ายพรหมเอาหัวเป็นประกัน มีนักเลงใจเด็ดชักปืนลูกโม่ขึ้นมายิงไปทางพระอุโบสถ3นัด ปรากฏเสียงดังแชะแชะ นักเลงเห็นดังนั้นก็เลยหันปากกระบอกปืนไปทางหน้าวัดและยิงออกไป เสียงปืนดังลั่นเปรี้ยง คนที่อยู่ในเหตุการณ์จึงแห่ไปเช่าบูชากันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว เหรียญกลมหลังยันดวงหลวงพ่อโอดเหรียญนี้เนื้ออัลปาก้าสวยมาก สร้างน้อยหายาก บูชาติดตัวช่วยด้านแคล้วคลาดคงกระพันปลอดภัยดีมากนะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมวัดเพชรสมุทรวรวิหารแม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม ปี 2514 เหรียญเนื้อฝาบาทกระไหล่ทองนิยม เหรียญสวยกระไหล่ทองยังเต็มเดิมๆเลยค่ะ พร้อมเลี่ยมพลาสติกเก่าวินเทจ พลาสติกน้ำตาลเก่าเลี่ยมมาหลายสิบปีแล้วนะคะ เหรียญสวยมาก หน้าตาสวย จมูกโด่ง รายละเอียดสวยสมบูรณ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สวยสมบูรณ์มากๆค่ะ เหรียญสวยแบบนี้หายากมากแล้วนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนแม่กลองสมุทรสงคราม เป็นองค์พระที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการขอพรให้สมปรารถนา ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ค้าขาย